บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ยังได้ให้เราได้มีชีวิตอยู่ในวันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เรามีสุขภาพที่ดีนะให้เรามี ความสามารถในการ ไปไหนมาไหนเดินเดินทางได้อย่างเคลื่อนไหวร่างกายได้แล้วก็พาตัวเรามาสู่มัสยิด มาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าว ที่กตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในฐานะที่เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราพูด และเราก็ทำ นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นสั่งใช้เรานั่นเองนะซึ่งถ้าเราได้แต่พูดแล้วไม่ได้ทำเนี่ยอันนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นไม่โปรดปรานนั่นเอง พี่น้องครับยังมีคนอีกหลายคนนะที่ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่าน นะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะครับในยามเช้าเนี่ยนะครับอากาศดีๆนะครับก็นอนหลับไหลอยู่อย่างสบายนะแต่ไม่สามารถที่จะบังคับตัวเองนะครับให้มามัสยิดมาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาทำหน้าที่ในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เขานั้นทิ้งโอกาสนะครับ ทิ้งโอกาสที่สำคัญนะครับในการมาร่วมกันในการละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ซึ่งมีผลบุญอย่างมากมายนะครับโดยเฉพาะในเวลาซุบฮีและเวลาอิชาเนี่ยท่านรอซูลบอกไว้นะครับว่าแม้ว่า พวกเขารู้ถึงผลบุญการตอบแทน ของการมาละหมาดที่มัสยิดนะครับในยามซุบฮีและอิชาเนี่ยแม้จะต้องคลานมาเขาก็จะต้องมา อันนี้เป็นสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้นั่นเองนะครับและท่านรอซูลก็ส่งเสริมนะให้อุมมะฮ์ของท่านประชาชาติของท่านนั้นมาร่วมกันละหมาดญะมาอะห์ที่เป็นมัสยิดนะครับในทุกๆเวลานั่นเองนะครับพี่น้องครับ <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เปิดโอกาสนะให้กับบ่าวของพระองค์ในหลายๆเรื่องหลายๆเรื่องหลายๆอย่างนะครับบ่าวอย่างเราเนี่ยครับในดุนยาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความผิดติดตัวด้วยกันทุกคนไม่มีใครหรอกที่จะ ไม่มีความผิดนะครับ มนุษย์ในโลกนี้มีอยู่ท่านเดียวเท่านั้นคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้ชื่อว่าเป็นมะซูมนะครับเป็นผู้ที่ปราศจากความผิดนะที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ยก ให้ทั้งหมดนะครับแต่กระนั้นก็ตามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังขออิสติฆฟารขออภัยโทษวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยครั้งนั่นเอง นะ ในอัสซูเราะห์ซุมัรนะครับอายะห์ที่ห้าสิบสามอัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า กุลยาอิบาดัลลซีนอัสรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ นะ อัลลอฮ์บอกจงกล่าวเถิดมูฮัมหมัดปวงบ่าวของข้าเอ๋ยนะอัลลอฮ์พูดกับบ่าวของพระองค์นะ ว่ายังไงอัลลอฮ์บอกบรรดาผู้ละเมิดต่อตัวของพวกเขาเองนะ ผู้ที่ทำละเมิดผู้ที่กระทำความผิดผู้ที่กระทำความชั่วผู้ที่ก้าว ผิดพลาดในชีวิตนะครับ เดินทางผิดไปแล้วเนี่ยนะครับอัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ละเมิดต่อตัวพวกเขาเองเนี่ยพวกเท่าพวกท่านอย่าได้หมดหวังต่อพระเมตตาแห่งอัลลอฮ์ ลาตักนะตูมิรอห์มะติลลาห์อย่าได้หมดหวังต่อพระเมตตาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ก็คือให้เรานั้นได้ เตาบะห์ นะได้ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแม้ว่าเราจะทำความผิดมาอย่างมากมายนะแต่วันหนึ่งเราสำนึกตัวจริงๆนะครับ ว่าเรานั้นเดินทางผิดเราใช้ชีวิตอย่างผิดพลาดนะครับแล้วก็เตาบะห์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ตะอาลาก็ตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่จะไม่กระทำความผิดอีกนะแล้วก็เสียใจอย่างสุดซึ้งที่เราได้กระทำลงไปนั่นเองนะตรงนี้แหละอัลลอฮ์บอกว่าอินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอะนะครับแท้จริงอัลลอฮ์นั้นจะทรงอภัยในความผิดทั้งหลายทั้งปวงให้ทั้งหมด นะทั้งหมดเลยนะไม่ว่าเราจะทำมาเรื่องอะไรใหญ่โตมากมายขนาดไหนถ้าเราสำนึกผิดจริงๆกลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับหรือเราดำเนินชีวิตอย่างผิดพลาดนะครับอะกีดะห์เราไม่ถูกต้องเราเดินทางผิดเราไปทำในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงห้ามไปทำในสิ่งที่เป็นบิดอะห์ไปทำในสิ่งที่เป็นการอุตริขึ้นมาในในศาสนานะเมื่อเรารู้อย่างนี้รู้ถึงผลผลร้ายของการที่เราฝ่าฝืนนะครับรู้ถึงการลงโทษที่มันจะเกิดขึ้นกับเราแล้วเรากลัวเราสำนึกผิดเรากลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังนะครับแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัติด้วยนะอัลลอฮ์บอกว่าถ้าจริงพระองค์อัลลอฮ์นั้นจะทรงอภัยในความผิดทั้งหลายทั้งมวลนะ อินนัลลอฮะยักฟิรุซุนูบะญะมีอะอินนะฮุวัลอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมนะ ถ้าจริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่คือคำมั่นสัญญาที่พระองค์เนาะซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญากับบ่าวของพระองค์ไว้ในอัลกุรอานนะครับว่าถ้าบ่าวของพระองค์คนไหนเนี่ยนะครับได้ก้าวเดินทางผิดในชีวิตนะครับหรือกระทำความผิดกระทำความชั่วถลำลึกไปในความผิดแล้วเนี่ยนะครับแล้วเขาสำนึกได้แล้วเขาถอนตัวแล้วก็เตาบะห์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะอัลลอฮ์ก็บอกว่าอย่าได้ท้อแท้อย่าได้หมดหวังในพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะถ้าจริงพระองค์นั้นจะอภัยโทษในความผิดนะทั้งหลายทั้งปวงถ้าเราสำนึกผิดแล้วก็กลับเนื้อกลับตัวสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะเพราะแท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอนั่นเอง นะครับอัลลอฮฺมีอายะห์หนึ่งนะครับว่าวานีบูอิลารอบบิกุมวะอัสลิมูละฮูมินกับลิอายะติยะกุมุลอาซาบุซุมมาลาตุนซารูนนะครับและจงผินหน้าไปหาพระเจ้าของพวกเจ้า และจงนอบน้อมต่อพระองค์ นี่คือคำสั่งใช้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจงผินหน้าไปหาพระเจ้าของพวกเจ้า ก็คือมุ่งหน้าสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปรับปรุงชีวิตของเราใหม่ปรับปรุงการดำเนินชีวิตใหม่นะเข้าสู่แนวทางของศาสนาอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตตามคำของศาสนาตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัด นะครับอย่าได้ออกนอกแนวทางนะอัลลอฮฺบอกและจงนอบน้อมต่อพระองค์ ผินหน้าสู่อัลลอฮฺแล้วก็นอบน้อมต่อพระองค์ด้วย นะครับ นอบน้อมคือยอมจำนนนะครับยอมสดุดีทุกอย่างยอมปฏิบัติตามทุกอย่างที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลของพระองค์แล้วก็ทำตามในสิ่งที่เป็นแบบฉบับของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องต่อรองไม่ต้องเอาความเห็นคนนู้นเอาความเห็นคนนี้เอาเป็นตัวตั้ง นะครับ เหมือนในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้วันตาชูอาวันอาชูรอรอซูลสั่งให้เราถือศีลอดนะครับเราก็ถือศีลอดนะทำตามคำสั่งของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำตามสุนนะห์ของรอซูลนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้เรานะครับให้นอบน้อมต่อพระองค์นะครับมิงกอบลิอายะติยากุมุลอาซาบนะก่อนที่การลงโทษจะมายังพวกเจ้า นะ ก่อนที่การลงโทษอาจจะมาถึงนะ ให้เราเนี่ยกลับสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะผินหน้าไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หันเข้ามาปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์อย่างเคร่งครัดแล้วก็งดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์คำพูดคนด้วย นะครับ เราบอกต่อนะครับว่าซุมมาลาตุนซารูนและพวกท่านนั้นจะไม่ได้รับความช่วยเหลือนะถ้า เราไม่ทำนะครับ เมื่อการลงโทษมาถึงแล้วเนี่ยไม่มีใครสามารถจะช่วยเราได้นะอัลเลาะห์ตะอาลาเอาอาซาบลงมาแล้วเนี่ยอาซาบการลงโทษของพระองค์ลงมาแล้วก็ไม่มีใครที่จะช่วยได้นั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาบอกไว้เพราะฉะนั้น ให้ใครที่เดินทางผิดใครที่ดำเนินชีวิตที่ผิดพลาดให้เตาบะห์ซะรีบเตาบะห์รีบขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสีย นะครับอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยทรงเมตตาไม่ต้องท้อแท้ไม่ต้องหมดหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็จงผินหน้าไปหาพระเจ้าของอัลลอฮ์ของพวกเจ้าก็คือผินหน้าสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้ามาสู่แนวทางของศาสนาปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้นะครับ งดเว้นในสิ่งที่อัลลอฮ์จากคนที่ไม่เคยอ่านกุรอานมาอ่านกุรอานจากคนที่ไม่เคยละหมาดหันมาละหมาดอย่างเคร่งครัดจากคนที่ไม่เคยศึกษาความรู้ทางด้านศาสนาเข้ามาศึกษา ความรู้ทางด้านศาสนาจากอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านรอซูล นะครับจากคนที่ไม่เคยบริจาคเขาก็มาร่วมบริจาคจากคนที่ไม่เคยมามัสยิดเลยเนี่ยเขาก็กลับเนื้อกลับตัวใหม่มุ่งหน้าสู่มัสยิดในทุกๆเวลาละหมาด อันนี้แหละครับก็คือการผินหน้า สู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็นอบน้อมต่อพระองค์ด้วยนะครับก่อนที่การลงโทษอาจจะมาถึงนั่นเองอันนี้คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นสัญญาให้กับเราแล้วก็เตือนให้รู้ด้วยนะครับว่าถ้าไม่ทำเราจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ เราทั้งหลายนั้นจะต้องตระหนักแล้วก็ระลึกให้มาก นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับอัลลอฮฺบอกไว้ในอายะที่ห้าสิบห้านะครับว่าวัตตะบิอูอะห์ซะนะมาอุนซิลอิลัยกุมมิรร็อบบิกุมมินกับลิอายะติยะกุมุลอาซาบุบักตะตันวะอันตุมลาตัชอุรูนนะครับ อายะนี้อัลลอฮฺบอกว่าและจงปฏิบัติตามสิ่งที่ดียิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาอย่างพวกท่าน ก็คืออัลกุรอานนั่นเองให้ปฏิบัติตามอัลกุรอานนะครับนี่คือเหตุผลและความจำเป็นทำไมเราถึงต้องเรียกร้อง ให้ประชาชาติอิสลามนั้นได้ปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอัลลอฮฺตะอาลาสั่งใช้เรานั่นเอง ใช้เรานะครับใช้และจงปฏิบัติตามสิ่งที่ดียิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาอย่างพวกท่านก็คือปฏิบัติตามอัลกุรอานนะถ้าเราไม่ศึกษาเราจะปฏิบัติตามถูกไหม ก็ไม่ถูกนะครับเพราะนั้นจะต้องศึกษาจากอัลกุรอานนะครับบางคนไปศึกษาจากตำราตำราอะไรต่ออะไรมากมายที่มนุษย์เขียนกันขึ้นมาเอง นะครับไปเรียนเป็นสามปีสี่ปีห้าปีสิบปี นะครับแต่ไม่ได้ศึกษาจากอัลกุรอานเลยก็เลยไม่รู้ ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาสั่งอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนะครับ ไปรู้ในแต่ตำราที่มนุษย์เขียนขึ้นมาอันนู้นใช้ได้อันนี้ใช้ไม่ได้เขียนกันไปเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่อย่างนั้นแหละครับ ท้ายสุดก็ไม่ไม่เข้าสู่แก่นแท้ของศาสนามันอยู่ที่กระพี้อย่างเดียว นะครับแล้วก็มาตั้งกลุ่มตั้งกวนขัดแย้งกันคนนั้นเป็นวะฮบีคนนี้เป็นซุนนะห์คณะใหม่คนนั้นเป็นอาชาอิรอคนนี้เป็นนู่นเป็นนี่ อยู่อย่างนี้แหละครับ ท่านนบีถึงบอกว่ามุสลิมแตกออกไปถึงเจ็ดสิบสามจำพวก นะครับ แล้วก็ทั้งหมดลงนรกหมดเว้นแต่จำพวกเดียวคือผู้ปฏิบัติตามอัลกุรอานและก็ซุนนะห์ของท่านรอซูลที่เรียกว่าอะห์ลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ แต่ทุกวันนี้อะห์ลิสุนนะห์ก็เยอะแยะนะครับแต่ละคนแต่ละกลุ่มก็อ้างว่าตัวเองเป็นอะห์ลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์มาดูว่าอะห์ลิสุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่แท้จริงก็คือคนที่ปฏิบัติตามอัลกุรอานแล้วก็ปฏิบัติตามซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องต้องตระหนักแล้วก็ต้องรู้ให้เท่าทันนะครับ งั้นอัลลอฮ์บอกจงปฏิบัติตามสิ่งที่ดียิ่งที่ได้ถูกประทานลงมาอย่างพวกท่านจากพระเจ้าของพวกท่าน ก็คืออัลกุรอานให้ปฏิบัติตามอัลกุรอาน ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับมิงกับลิอายะติยากุลอาซาบุบักตะตันนะครับก่อนที่การลงโทษจะมายังพวกท่านโดยฉับพลัน นะครับว่าอันตุมลาตัสอูรุนโดยที่พวกท่านนั้นไม่รู้สึกตัวนะไม่รู้นะครับ พอการลงโทษของเรามาเนี่ยมาถึงเราโดยเร็วเร่งด่วนนะโดยที่ไม่รู้สึกตัว นะพี่น้องสังเกตดูบางครั้งความตายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะอย่างที่มันผ่านมา ข่าวข่าวทุกวันนี้เราก็เห็นนะครับบางทีเราไม่รู้แล้วครับว่าเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นตอนไหน เราออกไปข้างนอกในยามค่ำคืนอ่ะเขาเกิดเหตุการณ์เขายิงกันเขาอะไรกันอ่ะเราก็โดนลูกหลงตายไปโดยที่ไม่รู้สึกตัว นะ หรือเกิดภัยธรรมชาติเกิดน้ำท่วมเกิดพายุอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับเกิดอุบัติเหตุ <coughs> สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่อาจที่จะคาดเดาได้งั้นเตรียมตัวไว้พร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับในการ รักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการเตาบัตขออิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการผินหน้าสู่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักษาหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติตามอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดตามที่อัลเลาะห์ได้ใช้เราได้สั่งเราในอายะนี้นะครับก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับอะกูลุกอลีฮาซาฟัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์